สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกสักครั้งนะครับ วันนี้ผมได้นำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการมาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันกันนะครับ เป็นพระที่ผมเช่าเก็บมาได้เรื่อยๆนะครับ และก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะติดมือน้อยนะครับพระพิมพ์นี้ แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าพระพิมพ์นี้ราคาตกมากนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่จะได้เช่าพระพิมพ์นี้เก็บนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชุดพิมพ์กรรมการนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มเนี่ยเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษนะครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานและมาเข้าพิธีในพิธีตอกเสาเข็มนะครับ สร้างอุโบสถใหม่นะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยก็จะมีลักษณะยืดยาวมากกว่าพิมพ์ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์เนี่ยเป็นลักษณะพิเศษของพระพิมพ์นี้เลยนะครับ และก็เป็นพระที่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่มีพระเนี่ยค่อนข้างจะพิจารณาง่าย และก็จะมีพิมพ์นี้แค่พิมพ์เดียวนะครับ คือมีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ จำนวนการสร้างคาดว่าน่าจะมาหลักพันองค์นะครับ ครับ เพราะว่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ย สร้างเมื่อประมาณพศสองห้าสองแปดนะครับ สร้างจากโลหะเก่านะครับ และก็สร้างเป็นคราวๆไปนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยคาดว่าน่าจะสร้างมา หนึ่งแสนรูปนะครับ แต่พระที่มีสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยคาดว่าประมาณครึ่งหนึ่ง และก็ที่อยู่ในตลาดตอนนี้ผมว่าน่าอยู่หลักหมื่นองค์นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ยเป็นพระพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่พิมพ์พระเนี่ย ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่พิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระและพิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับ เป็นพระที่สร้างจากโลหะเก่านะ เพราะโลหะจะมีความใกล้เคียงกันก็คือดูลักษณะเก่าเกินจริงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ย เป็นพระพิมพ์หนึ่งนะครับที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาชมพระกันเลยนะครับ มาดูองค์แรกกันนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ และก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายอีกองค์นะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ เมื่อเพื่อนๆพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับ มาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากนะครับ เริ่มจากลูกตาโปนนะครับสองข้างเลยใช่ไหม จมูกนี่รวบโด่งนะครับ ลักษณะปากอมยิ้มนะครับ ลักษณะหน้าพระค่อนข้างจะรียาวนะ เป็นรูปไข่นะสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับเขาจะแต่ง เวนคางที่จุดหักต่างๆเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเลย หรือจีวรด้านนี้นะครับสี่เส้นนะครับ ด้านนี้ด้านนี้ห้าเส้นนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ ลักษณะเป็นมือตรงนะครับ มือตรงแต่ว่าจะมีช่องว่างบริเวณนี้ทุกองค์นะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการ คือช่องว่างระหว่างมือเป็นช่องว่างนิดเดียวนะครับ ถ้าองค์ที่ติดจะชัดเจนชัดเจนมากเลยนะครับ ลักษณะพระเนี่ยนั่งสมาธิขัดเพชรเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่บริเวณฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงาม การแต่งไม้เสนียดเนี่ยเขาจะแต่งตามจุดหักต่างๆนะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากเลยนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์พระให้แม่นนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนะครับ เพราะว่าจะมีส่วนสำคัญในการพิจารณาพระแท้นะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับนี่ครับบริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเป็นพระที่ก็สร้างแจกคณะกรรมการที่ร่วมสร้างและก็คนที่มาร่วมงานตอกเสาเข็มนะครับ ขอบข้างทุกองค์เนี่ยจะแต่งค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแต่งค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับริ้วจีวรด้านนี้เจ็ดเส้นนะครับเห็นไหมครับริ้วจีวรด้านนี้หกเส้นนะครับ สามเส้นเรียงกัน พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ย บริเวณเส้นที่เส้นที่สองเส้นที่สามเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ปลายเนี่ยปลายเส้นจะชนสังกติเส้นใหญ่นะครับ แต่เส้นที่สองนี่จะไม่ชนนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับทุกองค์จะอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะจะไม่ถึงพูดง่ายๆก็คือเส้นที่สองจะสั้นกว่าเส้นแรกนะโดยเฉพาะปลายเส้นนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระที่อ่าเนี่ยครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิมพ์ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเนี่ยบริเวณท้ายทอยของท่านเนี่ยจะหักแบบนี้ทุกองค์นะสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการครับเป็นลักษณะเหมือนหักนะครับเป็นลักษณะตำหนิในพิมพ์นะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆได้เรียบร้อยสวยงามเห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดอีกข้างหนึ่ง ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยมากๆเลยไหมเขาจะรูดมาเป็นแถบเหมือนกันเห็นไหมครับและใช้ไม้เสนียดแต่งตามจุดหักต่างๆเห็นไหมครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากเลย พระองค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับจะสังเกตว่าผิวพระไหมครับไม่ราบเรียบเสมอกันมีวันหน้าอ่อนแก่เห็นไหมครับเนี่ยครับพระพิจารณาง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระใช้ค่อนข้างจะใช้มาหนักพอสมควรเหมือนกันนะพระองค์นี้เห็นไหมครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อบริเวณนี้คือรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะรอยแต่งตะไบใต้ฐานถือว่า พิแต่งมาได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยตัดช่อนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการตรงนี้ถือว่าได้ผิวมาสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระถือว่าถอดติดคมชัดทั้งหน้าและหลังนะเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะออกไซด์ที่ผิวเนี่ยเป็นออกไซด์ทองเหลืองนะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรถือว่าติดคมชัดและผิวเป็นธรรมชาติจริงนะครับ พระองค์นี้ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับแต่ก็เป็นพระองค์นะครับที่วันหน้าโลหะมีความซึ้งเก่าจัดมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายมากๆเลย ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะฐานพระองค์นี้นะครับเห็นไหมครับผ่านการแต่งมาละเอียดนะครับ จะสังเกตว่ารอยตำหนิจากของเทียนเนี่ยก็สามารถพิจารณาเห็นคราบที่ว่าติดอยู่เต็มเห็นไหมครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับมาดูองค์ที่สองกันนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับพระองค์นี้ก็เป็นพระอีกองค์นะครับที่ผ่านการใช้มานะครับแต่พระค่อนข้างจะสภาพยังสวยอยู่นะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับเป็นพระที่มีฟอร์มพระค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยและก็พิจารณามากๆพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เรามาเริ่มพิจารณาที่พิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากลูกตาโปนเห็นไหมครับจมูกโลบโด่งนะครับลักษณะปากอมยิ้มนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดบริเวณคางเห็นไหมถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรนั่นนี่เห็นไหมครับสี่เส้นนะครับริ้วจีวรนั่นนี่ห้าเส้นนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ ลักษณะเป็นมือตรงนะครับแต่ว่าระหว่างหัวแม่มือเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะทุกองค์นะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระนั่งสมาธิขัดเพชรนะเห็นไหมครับนั่งสมาธิขัดเพชรลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่บริเวณฐานถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเลยก็จะแต่งรอบเลยนะ ตัวแต่งรอบเลยก็แต่งที่หุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายวันนาโลหะไหมครับ เป็นลักษณะเป็นอ่าวันนาไม่ราบเรียบเสมอกันเนี่ยเป็นลักษณะสว่างทึบอย่างเงี้ยครับโลหะเก่าแล้วก็พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้นะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นรอยประกบหุ่นเทียนไหมครับนี่บริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้เจ็ดเส้นนะครับริ้วจีวรนี้หกเส้นนะครับ จะสังเกตว่าสามเส้นเรียงกันนะครับโดยเฉพาะเส้นที่สองเห็นไหมจะสั้นกว่าเส้นแรกเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นลักษณะตำหนิของพิมพ์ทุกองค์นะครับ เนี่ยครับเมื่อเราพลิกดูข้างๆเห็นไหมลักษณะท้ายทอยบริเวณนี้ จะมีเหมือนเป็นลักษณะหักแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการ เห็นไหมครับเห็นไหมลักษณะหักเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลย ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดบริเวณฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงามนะครับเมื่อเราพลิกดูอีกข้างหนึ่งเห็นไหม เนี่ยครับรอยประกบหุ่นเทียนลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดก็จะลูดลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วก็แต่งตามจุดหักต่างๆ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์แม่นๆนะครับเพราะพิมพ์พระมีส่วนสำคัญมากในการพิจารณาพระแท้นะครับ เมื่อเราพลิกดูใต้ฐานนะครับ พระองค์นี้แทบเพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็เห็นรอยตัดช่อเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่ก็เป็นพระองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยตามโดยเฉพาะตามซอกก็เห็นคราบพิว่าแบบเดิมๆนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับลักษณะวันหน้าโลหะนะครับ เป็นลักษณะคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆทั้งหน้าและหลังนะครับเห็นไหมครับเป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงโดยเฉพาะริ้วจีวรพลิ้วเป็นธรรมชาติจริงเห็นไหมครับ ไหมครับ พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเป็นไพ่พิมพ์นะครับที่แต่งพิมพ์มาค่อนข้างจะเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเป็นพระที่เคยผ่านมือ พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเป็นพระที่เขาแต่งหุ่นเทียนได้สวยมากๆนะครับ โอเคนะครับถือว่าพิจารณาง่ายจริงนะครับ โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยตัดช่อนะครับและลักษณะตะไบใต้ฐานถือว่าตะไบละเอียด โดยเฉพาะรอยตำหนิจากตำหนิจากหุ่นเทียนนะครับ เห็นไหมครับก็สามารถพิจารณาอีกครับคิดว่าติดอยู่เต็มนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับมาดูองค์ที่สามกันนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับเป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับเห็นไหมครับดูง่ายจริงๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับเรามาพิจารณาที่พิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากเริ่มจากลูกตาโปนเห็นไหมครับจมูกรวบโด่งนะครับลักษณะปากอมยิ้มนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ที่บริเวณคางเนี่ยเห็นไหมครับถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรนะครับริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับริ้วจีวรด้านนี้ห้าเส้นนะครับ ลักษณะเป็นมือตรงนะครับ พระองค์นี้ถือว่าถอดติดค่อนข้างคมชัดนะครับพิมพ์พระนะครับเห็นไหมครับก็จะเห็นร่องระหว่างนี้เป็นระหว่างหัวแม่มือนะครับเห็นไหมเห็นเป็นร่องเลย เป็นตำหนิของพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเลยนะครับ ลักษณะพระเนี่ยนั่งสมาธิขัดเป็ดนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดบริเวณฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเลยก็จะแต่งรอบเลยไม้เสนียดเห็นไหมครับเป็นลักษณะการแต่งหุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้เห็นไหมครับผิวพระเนี่ยมีลักษณะวรรณะอ่อนแก่ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ บริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมเขาจะลูดจากข้างบนลงมาข้างล่างเห็นไหมครับแล้วก็ใช้ไม้เสนียดแต่งตามจุดต่างๆถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยและสวยงามนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้เจ็ดเส้นนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้หกเส้นนะครับมีลักษณะสามเส้นเรียงกันนะครับโดยเฉพาะเส้นที่สองนะปลายเส้นจะสั้นกว่าเส้นแรกเป็นลักษณะตำหนิจากหุ่นเทียนนะครับหรือจากพิมพ์พระนี้เลยนะครับ เมื่อเราพลิกตัวขอบข้างนะบริเวณนี้จะเป็นลักษณะเหมือนหักนะครับ เป็นตำหนิของศิลปะการแกะพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ ผิวพระเนี่ยเป็นจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่า เมื่อเราพลิกดูขอบข้างเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ยก็จะลูดจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วก็แต่งตามจุดหักต่างๆนะครับ เห็นไหมครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายองค์นะครับโดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดสวยงามนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ ถึงเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างแต่ก็เป็นพระอีกองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลยโดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดทั้งหน้าและหลังนะครับวันน้าโลหะไหมครับเป็นลักษณะคลื่นๆแบบนี้ครับโลหะเก่าเห็นไหมครับ ลักษณะศีรษะบริเวณท้ายทอยของท่านจะเป็นลักษณะหักแบบนี้ทุกองค์นะครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเนี่ย พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเป็นพระอีกพิมพ์นะครับ ที่มีการแต่งหุ่นเทียนค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามมากๆเลย มากกว่า พิมพ์อื่นๆนะครับ นะแต่งได้ละเอียดจริงนะครับ ในการพิจารณาพระนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ กล้องผมไม่ค่อยซูมนะครับโทษทีนะครับ ผมพยายามซูมให้เห็นชัดๆนะครับเห็นไหมครับ หน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นว่าโลหะเนี่ยดูง่ายมากเลย มีความซึ้งเก่าจัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะฐานใต้เห็นไหมครับ ผ่านการแต่งมาละเอียดนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์สุดท้ายสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมเพิ่งเช่ามาได้ใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นพระอีกองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่าย โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลย โลหะก็พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ตอกเสาเข็มกรรมการแจกกรรมการเป็นพระที่ก็ถอดพิมพ์ค่อนข้างจะชะลูดนะครับ เห็นไหมครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากเริ่มจากนะครับลูกตาโปนสองข้างใช่ไหมครับ จมูกรวบโด่งนะครับ ลักษณะปากอมยิ้มนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียดที่บริเวณคางนะครับ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้สี่เส้นนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้ห้าเส้นนะครับ ลักษณะเป็นมือตรงนะครับพระองค์นี้พิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างจะถอดติดคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหูแม่มือนี่ก็จะมีร่องเห็นไหมครับ นะครับเป็นพระที่พิจารณาง่ายมากเลย พระเนี่ยจะเป็นลักษณะนั่งสมาธิขัดเพชรเห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดบริเวณฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงาม เขาจะแต่งตามจุดหักต่างๆ พระองค์นี้ใต้ดูตามซอกก็จะมีคราบขี้เถ้าแบบเดิมๆนะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ บริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับ ริ้วจีวรด้านนี้เจ็ดเส้นนะครับริ้วจีวรด้านนี้หกเส้นนะครับ มีสามเส้นเรียงกันนะ โดยเฉพาะเส้นที่สองจะสั้นกว่าเส้นแรก โดยปลายเส้นจะสั้นกว่าเส้นแรกนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะตำหนิของพิมพ์นะครับ เป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ เมื่อเราพลิกดูขอบข้างในด้านข้าง ลักษณะสีท้ายทอยของท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ หักแบบนี้ทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ได้ฐานถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงามนะครับ เมื่อเราพลิกดูอีกข้างหนึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนเหมือนกันนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมคมมากๆเลยบริเวณหูนะครับ แต่งมาได้เรียบร้อยจริงๆนะสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยเห็นไหมครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ เมื่อเราพลิกดูใต้ฐานเนี่ยเพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดสวยงามจริงๆนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็นพระสภาพเก็บนะครับผ่านการใช้มาน้อยนะครับ ลักษณะวันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดจริงๆนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสน่ห์ที่ขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พลิ้วจีวรถือว่าถอดติดคมชัดและพลิ้วเต็มเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับเห็นไหมโลหะไหม มีวันนะอ่อนแก่แบบนี้ครับโลหะเก่าเห็นไหมครับ เป็นพระที่ถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์พระนี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ เห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานถือว่าละเอียดมากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ในการศึกษาและสะสมพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยเพื่อนๆต้องศึกษาพิมพ์ให้แม่นนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยมีทั้งหมดสิบเอ็ดพิมพ์หลักด้วยด้วยกันนะครับ พิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ยเป็นพระหนึ่งในสิบเอ็ดพิมพ์หลักของพระรุ่นนี้นะครับที่มีการแยกตั้งแต่ตอนที่สร้างแล้วนะครับ เนื่องจากพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์หลักของพระรุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ และก็เป็นพระที่ดูง่ายมากๆเลย ที่สำคัญนะครับพระมีแค่พิมพ์นี้พิมพ์เดียวนะครับ ในชุดพิมพ์ต่อในชุดพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยพิมพ์ตอกเสาเข็มจะมีแค่พิมพ์เดียวนะครับทำให้พระเนี่ยเล่นง่ายจบง่ายนะครับสำหรับพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการนะครับ ช่วงนี้ราคาพิมพ์ตอกเสาเข็มแจกกรรมการเนี่ยราคาค่อนข้างจะลงเยอะมากๆเลยนะครับ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อนๆได้เช่าบูชาและเก็บนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาตกก็จริงนะครับ แต่เมื่อพระจำนวนพระเนี่ยหมุนเวียนในตลาดน้อยลง พบเจอได้ยากขึ้นเนี่ยผมว่าราคาพระก็จะขึ้นมาเองตามกลไกของตลาดนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก ที่สภาพสวยและพิจารณาง่ายกันทุกๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ